สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องสยามพระเครื่องนะครับนี่ ห่างหายกันประมาณ สี่ห้าวันนะครับ ไปแข่งบอลมานะครับผมเนี่ยติดภารกิจแข่งบอลวันนี้ก็คัดพระสวยๆมาให้พี่ได้เลือกชมกันอีกแล้วนะครับ อ่า เป็นพระเหมาบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ชุดนี้นะ ก็มีหลากหลายหน้านะพี่ปนๆกันเนาะ ชอบองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ส่งแล้วก็ส่งฟรีทุกรายการครับ ถูกใจราคาองค์ไหนต่อรองกันได้นะครับ อ่าไปชมองค์แรกเลยนะครับพี่ นี่ครับองค์แรกพี่ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางขานนะพี่ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับห้าชายนะครับพี่พี่ ดูตรงนี้นะครับ อ่า นี่ชายหนึ่งสองสามสี่ห้าชายนะครับ อ่า ดูความเก่านะครับพี่พี่ความเก่าความมันของผิวพระนะ เนี่ยครับ คาบเบ้าคาบมุ้ง ตูดนะครับ พี่ๆดูนะ รอบๆธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับ ธรรมชาตินะครับพี่ๆอ่านี่ครับมันนะครับพี่ ต้องแบบนี้นะครับนี่ อ่านี่ครับโลหะ ใส่หลายอย่างเลยครับเชิงเทียนอะไรต่างๆทองเหลือง ที่ใช้หลอมนะครับนี่ผสมหมดเลยนะครับโลหะหลายๆชนิด นี่ครับ พิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอาแปดร้อยนะครับพี่รายการที่หนึ่ง ต่อรายการที่สองนะครับพี่ เป็นอ่าพระกิ่งนะกิ่งโบราณนะครับพี่เนื้อสำริดนะ กิ่งโบราณนะพี่ไม่ทราบที่จริงๆนะครับ ไม่ทราบที่จริงๆนะครับพี่องค์นี้นะแต่ดูความเก่านะครับพี่ๆอ่า ดูความเก่านะครับอ่าใครที่ชอบพระกิ่งนะครับพี่นี่ เนื้อสำริดนะครับเนื้อโลหะ ผสมนั่นแหละครับ นี่ครับ เนื้อสำริดเนื้อโลหะผสมนะครับพี่ๆนี่ ดูความเก่าครับ อ่าไม่ชัดหรือยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยนะพี่รายการที่สองนะ อ่าต่อไปรายการที่สามนะครับพี่นี่เป็น หลวงพ่อโตนะครับนี่นะกุบางกระทิงนะครับกุบางกระทิงนะครับพี่ๆนี่ พระโบราณนะครับพระกุนะ เป็นเนื้อดินนะครับพี่ๆโอ้โหองค์นี้แบบว่า เก่ามากจนเกาะผลึกกันจนแข็งขนาดนี้นะครับพี่เนื้อออกแก่งๆนะครับ มีชำรุดไปบ้างนะครับมีชำรุดไปบ้างนะพี่นะกระเทาะไปบ้างนะครับนี่ ธรรมชาตินะครับพี่เป็นธรรมชาตินะ ครับนี่ ตีกล้องให้ดูนะครับพี่อ่าพระเนื้อดินนะครับ กูบางกระทิงนะครับนิยมนะครับพี่นิยมนะ คนที่เล่นพระกูนี่ต้องรู้จักแน่นอนครับต้องรู้จักแน่นอนนี่นิยมครับ เหมาได้มาครับ เหมาได้มาก็ขายไปอย่างนั้นเลยนะครับ อ่านี่นะครับพี่ๆความเก่านะครับธรรมชาติต่างๆอ่าพี่ๆดูนี่อ่า พระโตองค์นี้ผมเอาหกร้อยนะครับพี่ๆหกร้อยนะรายการที่สามนะครับพี่ๆต่อกันรายการที่สี่เลยนะครับ รายการที่สี่เป็นอันนี้ครับพระนางพญานะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆดูผิวนะ มันๆเลยนะครับมันๆเลยนะครับพี่ๆพิมพ์ใหญ่นะครับนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆหกโนนะครับ ผิวแบบว่ามันเลยนะครับพี่ มันแกร่งเลยนะครับ มันมันแก่งๆเลยครับนี่ผิวนะผ่านการสัมผัสโดนเหงื่อโดนอะไรนะพี่นี่การจับ แก่งเลยนะครับนี่ นางพญาองค์นี้เอาหกร้อยนะครับรายการที่สี่พี่ อ่าก็ดูกันได้เลยนะพี่ชอบองค์ไหนไล่ไล่ดูได้เลยนะครับ อ่าต่อไปรายการที่ห้าครับพี่ เป็นพระผงปากน้ำนะครับหลวงพ่อสดนะ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นหนึ่งหรือรุ่นสองนะครับนี่ ไม่ค่อยเป็นนะครับพี่พี่ไม่ค่อยเป็นนะ พ่อสดปากน้ำนะพี่ ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะครับ เลี่ยมก็โคตรเก่าเลยนะครับพี่อ่านี่ยังชัดนะยังชัดอยู่นะ ยังเห็นอยู่นะครับนี่พี่พี่ นี่ครับผงของขวัญครับวัดปากน้ำครับพี่ องค์นี้เอาห้าร้อยแล้วกันครับรายการที่ห้านะครับ อ่ะต่อไปรายการที่หกนะครับพี่ เป็นพระปิดตานะยันยุ่งนะครับพี่อ่าเนื้อสำริดครับยันยุ่งเนื้อสำริดนะครับพี่พี่ อ่าโลหะนะเก่าเก่าแน่ๆแต่ไม่ทราบที่นะครับพี่ๆคนไหนพอจะรู้นะ ปิดตาเนื้อสำริดยันยุ่งนะครับพี่ๆนี่ ไม่ทราบที่จริงๆนะครับ อ่านี่ อาจจะมีเสียงพัดลมเข้านิดหน่อยต้องขออภัยนะพี่ๆอ่าพอดีแอร์เสียนะครับ นี่อ้าวยันยุ่งองค์นี้ครับดูรอบๆเลยครับนี่ ชอบก็ปิดมาได้ครับ เอาเจ็ดร้อยนะพี่ยันยุ่งองค์นี้นะเนื้อสำริด ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์นิยมนะ นี่ครับโอ้โหเนื้อ โซนเดียวกับพิมพ์ขี้ตาเมื่อกี้เลยนะครับ โซนเดียวกันเลยเนี่ย ดูแล้วเนี่ย เนี่ยครับธรรมชาติครับ รอยมุ้งนะรอยย่นนะ การปั๊ม คราบเขียวครับเกิดจากความเก่านะโดนอากาศโดน น้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ ตรงหัวนี่ที่มันเพราะว่าอาจจะโดนการสัมผัสบ่อยนะพี่ๆนี่ จะออกเป็นอย่างนี้นะ สัมผัสจากนิ้วมือคนอะไรอย่างเงี้ยครับจับบ่อยอะไรเงี้ย ตรงจุดที่มันๆนะครับ เลื่อมๆมานะ นี่ครับ นี่ครับธรรมชาติเลยครับมีรอยตะไบนะครับพี่ๆใต้ฐาน อ่า หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เอาเจ็ดร้อยนะครับรายการที่เจ็ดครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับพี่ รายการที่แปดเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนี่อ่าฮะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับเบญจภาคีนะครับพี่ๆเบญจนะครับอยู่ในชุดเบญจนะครับพระนิยม อันดับหนึ่งของประเทศนะครับเบญจภาคีนะ ก็จะมีซุ้มกอผงสุพรรณนะครับพระสมเด็จ พระนางพญานะครับอ่า เนี่ยครับ อันนี้เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับพี่ๆดูความธรรมชาตินะครับนี่เนื้อ เป็นเนื้อดินนะครับ มีดำมีเหลืองมี สีไข่สีส้มมีหมดนะครับนี่ อ่านี่ครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่องค์นี้เอาห้าร้อยนะครับรายการที่แปดนะครับพี่ๆอ่า ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับ ต่อกันเลยนี่เบญจอีกหนึ่งองค์ครับ รายการที่เก้านี้เป็นผงสุพรรณนะครับพี่ๆผงสุพรรณนะ พระผงสุพรรณนะนี่ อีกหนึ่งในเบญจนะครับพี่ๆนี่ เคยเห็นไหมครับ มีเศษคราบทองอย่างนี้นะ มีได้นะครับมีได้นะครับมีบ้างไม่มีบ้างครับแล้วแต่องค์นะครับ เนี่ยครับดูธรรมชาติครับพี่ รอยนิ้วมือเลยนะเนี่ยมีรอยนิ้วมือเลยนะครับ เนี่ยครับพี่ สวยจริงๆนะครับ เลี่ยมทองใส่ได้เลยเนี่ยพี่ นี่ ผงสุพรรณองค์นี้เอาแค่หกร้อยละกันพี่รายการที่เก้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบครับอ่ารายการที่สิบเป็นอันนี้นะพี่ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับออกวัดที่วัดวังจิกนะครับนี่พี่ๆมีกิ่งนะครับมีกิ่งนะ กิ่งดังนะ นี่ครับเป็นบล็อกขี้มูกนะเขาเรียกว่าบล็อกขี้มูกนะครับพี่อันนี้บล็อกนิยมสุด เนี่ยครับ เนื้อทองเหลืองนะ กระไหล่เงินนะ นี่วจวังจิกครับนี่ที่เขาเรียกกันว่าวจนะครับ เนี่ยครับพี่ กระไหล่นะครับดูเนื้อกระไหล่เต็มๆนะครับพี่ๆ โอ้โหเงาวับสะท้อนเลยนะ กระไหล่เต็มๆเลยนะครับพี่ตรงเนี้ยวจหนึ่งห้าตรงนี้เอาหกร้อยครับรายการที่สิบนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับนี่เลย เป็น หลวงพ่อปานนะ ขี่ไก่นะครับพี่ๆนี่ขี่ไก่หางพวงครับผมนี่ องค์นี้โคตรเก่านะครับ โคตรเก่าเลยนะครับพี่ๆนี่ เก่าจนแบบว่าเนี่ยครับเกาะแน่นแล้วนะครับเนื้อดินแน่นเป็นผลึกผลึกแล้วนะพี่นี่ เก่าแน่ๆ เนี่ยครับ ได้ยังไงก็ไปอย่างนั้นนะผม เน้นขายเร็วขายไวอย่างเดียว ลูกค้าจะฟุกจะได้อะไรก็ ถือว่าเป็นดวงลูกค้าแล้วกันนะครับอ่า ราคามันก็นั่นแหละ เบาๆครับ หลักร้อย นี่ครับพี่ๆความเก่า ความเก่านะพี่ดูนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะพี่แบบว่าเก่าขนาดนี้ครับ พ่อปานองค์นี้เอาหกร้อยนะครับพี่รายการที่สิบเอ็ด อ่ะต่อไปรายการที่สิบสองนะพี่สิบสองเป็นนี่ หลวงพ่อทบนะพี่ วัดชนแดนนะชนแดนหลวงพ่อทบชนแดนนะเขาเรียกว่าหัวไม้ขีดนะครับพี่ หล่อนะรูปหล่อโบราณนะพี่หัวไม้ขีดนะนี่ นี่พี่พี่ ฐานปิ้นเบ้อเร่อเลยนะองค์เนี้ย มีปิ้นมีไม่ปิ้นมีนะครับนี่ พ่อทบวัดชนแดนนะครับพี่พี่ดู นี่เลย ฐานปิ้นไม่ปิ้นมีหมดนะพี่ๆมีหมดนะ อ่าหัวไม่ขีดนะพี่หลวงพ่อทบองค์นี้เอาห้าร้อยพอพี่ สิบสองนะครับนานๆได้ทีนะพี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะ เป็นพระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตานะ องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่นะพี่ ไม่น่าใช่หลวงพ่อแก้วนะผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นวัดไหน แต่เก่าครับเก่าเก่าปีลึกแน่นอนพี่ปีลึกแน่นอน มีเสียงพัดลมเข้าบ้างต้องขออภัยนะพี่นี่หลวงพ่อแก้วหรือเปล่าหลวงพ่อแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ อ่ะเป็นตีเป็นว่าไม่ทราบที่แล้วกันนะครับตีเป็นว่าไม่ทราบที่แล้วกันนะพี่ เหมานะพระเหมาได้มานะ ปิดตาเก่าๆองค์นี้นะผมเอาสี่ร้อยพอพี่ รายการที่สิบสามนะพี่ ต่อไปสิบสี่ครับอ่าเป็นพระ ขุดสะเล็กนะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ เขาเรียกว่าขุดสะเล็กนะครับพี่พี่ อ่าพระสภาพใช้เนาะ นี่ครับ เป็นเนื้อผงนะพี่พระขุดสะ องค์นี้ก็อัดแน่นเลยนะครับ ผ่านการเวลา ผ่าน คราบเหงื่อคราบมือจับอะไรต่างๆนะนี่พี่ๆดู นี่ครับขุดสาเล็กหลวงปู่เผือกองค์นี้เอาสี่ร้อยรายการที่สิบสี่ครับ สิบห้าต่อครับพี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่สึกจนไม่รู้แล้วนะเผื่อพี่ๆท่านใดทราบนะพี่นี่ สึกจนไม่รู้แล้วนะพี่ๆยังไงครับที่ไหนเนี่ย ไม่ทราบที่จริงๆครับ เนี่ยครับพี่สึกจัดเลย แต่แต่เก่าแน่ๆครับเก่าแน่ๆครับ สึกจัดๆเลยครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะพี่ใครพอรู้นะผมแบ่งเอาเบาๆแค่สามร้อยนะพี่รายการที่สิบห้านะครับ อ่ะต่อไปสิบหกครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับสภาพใช้อีกเหมือนเดิม สภาพใช้นะครับหลวงปู่แหวนนะพี่นี่ นี่ครับ วัดดอยแม่ปังนะครับพี่นี่นี่นี่ เชียงใหม่นะพี่ ข้างหลังเขาเรียกว่าชนะศึกนะอ่าเหรียญชนะศึก นี่ครับ และพระก็ศึกศึกด้วยนะครับ <laughs> ผ่านการใช้นะพี่ๆนี่ ใครครับ เอฟ ซี หรือชื่นชอบที่หลวงปู่แหวนนะครับนี่ สายปฏิบัติเลยนะ นี่ เหรียญหลวงปู่แหวนองค์นี้เอาสี่ร้อยพอครับรายการที่สิบหกนะสึกๆอย่างนี้ อ่ารายการสุดท้ายของ อี พี นี้เป็นนี่ นางกวักครับพี่นางกวักนะ เนื้อผงคุกลักนะพี่นี่มีแปะทอง คุกลักเปล่าไม่รู้นะครับแต่มีคราบทอง <laughs> องค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะครับพี่ไม่ทราบที่นะ ได้ความเก่านะพี่ได้ความเก่านะเป็นนางกวักนะครับนี่ใครพ่อค้าแม่ค้านะ เปิดกิจการเจ้าของธุรกิจนะพี่นี่ รับประกันความเก่าครับนี่ แต่ไม่รู้ที่ครับ <laughs> นี่เลย รับประกันความเก่าครับแต่ไม่รู้ที่นะพี่ๆนางกวักองค์นี้นะดูธรรมชาตินะพี่นี่ เอาสี่ร้อยพอพี่อ่ะไม่รู้ที่นะครับสี่ร้อยพอครับรายการที่สิบเจ็ดนะ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามดูกันมาครับนี่อ่า ซื้อสามองค์ขึ้นไปผมแถมให้นะครับแถมทุกอย่างนะครับ แถมให้นะ ใครที่ซื้อสามองค์ขึ้นไปหรือลูกค้าประจำนะครับผมจะแถมให้ตลอดนะครับนี่ ขอบคุณครับ